สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านนะครับผมวันนี้เรามาสอนวิธี อ่าเซตเครื่องคอยนะครับผมวิธีตั้งใบตีนะครับ ตั้งใบตีเซตเครื่องคอยให้พร้อมใช้งานนะครับผม อันดับแรกเอากระบอกจับออกมานะครับผม กรอบหัว เป็นหัวพลาสติกนะครับผมถ้าชุดเก้าร้อยเก้าสิบบาทจะมีแถมไปให้นะครับ เข็มทั้งหัวเข็มเลยนะครับ ใส่กระบอกจับเข้าไปนะครับปลายพลาสติกนะครับ แล้วก็ประกอบกับตัวเครื่องคอยเลยนะครับ แล้วก็ตั้งตัวนี้ให้มันตรงนะครับผมตรงฉากที่จะใส่เข็มเข้าไปนะครับ แล้วก็แกะเข็มออกมานะครับ เป็นเข็มก้านนะครับผมตัวเครื่องคอยเครื่องโรตารี่จะใช้เข็มก้านนะครับผม ใส่เข้าไปนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องกดนะครับผมปล่อยให้มันไหลเข้าไปนะครับ แล้วสังเกตว่าตรงนี้ครับผมมันจะมีก้านเข็มนะครับผม มันจะมีฝั่ง มันจะมีสองฝั่งนะครับผม ฝั่ง ก้านข้างนอกแล้วก็ก้านข้างในนะครับผม เราจะเอา มันไม่จับเราจะเอาก้านตัวนี้นะครับผมออกมาข้างนอกนะครับผมบิดบิดเข็มนิดนึงนะครับผมงอเข็มนิดนึงเพื่อให้เข็มมันรีดสีได้ได้ดีขึ้นนะผมเก็บสีได้ดีขึ้น เวลาสักครับผม นี่เป็นเข็มลงเงานะครับลงเงาลงสีนะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ถอดออกมาก่อน อ่ามันมีเนี่ยเห็นปะ แล้วก็ ใส่ลูกยางนะครับ ใส่ลูกยาง ใส่เป็นตัวเครื่องล็อกไว้ก่อน แล้วประกอบตรงลูกยาง พอใส่ได้ที่แล้วค่อยมาปรับเข็มตรงนี้นะครับ เข็มจะยาวจะสั้นปรับตรงนี้นะ แต่ยังไม่ได้เราก็คลายน็อตตัวนี้ออกมา แล้วก็ปล่อยเหล็กออกมาอีกนิดนึง ได้แล้ว เราจะดูว่าเข็มยาวยาวแค่ไหน ให้เรากด บาร์มันลงนะครับบาร์ตัวนี้นะครับกดลงไปให้สุดเลยแล้วดูปลายเข็มที่มันโผล่ออกมานะครับ แล้วก็ตั้งตรงนี้นะครับผม เราจะให้มันยาว กี่มิลกี่มิลเราก็ตั้งมาตรงนี้นะครับ ปกติช่างสักเขาจะจะใช้ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับผม ที่เข้าไปในเนื้อแล้วติดชัวร์ๆนะครับผม ถ้าเกิดว่าเรา control เข็มยากหรือว่ามือใหม่อย่างเงี้ยครับแนะนำให้ใช้ประมาณขอบเหรียญห้านะครับผมขอบเหรียญห้าวัดออกมาเวลาเข็มโผล่นะวัดออกมาแล้วทีนี้เวลาสักก็คือกดมิดเลยครับกดมิดไปเลย มันจะ control ง่ายถ้าเราปล่อยเข็มยาวเกินไปเวลาเราควบคุมไม่ได้เข็มมันจะเข้าเนื้อลึกไปแล้วมันจะทำให้เป็นแผลนะครับ แล้วก็ล็อกเลยนะครับ พอได้แล้ว แล้วทีนี้ ถ้าเราเวลาเราสักไปแล้วเนี่ย มันเกี่ยวเนื้อ เกี่ยวเนื้อใช่ไหมครับมันจะมีปัญหาอยู่ไม่มากเครื่องคอยคือว่าเกี่ยวเนื้อ เกี่ยวเนื้อคือแบบยังไงอะ เวลาเราลากลากลากเส้นไปเงี้ย เข็มมันชักขึ้นไม่สุดแล้วมันเกี่ยวเนื้อติดไปเลยเข็มก็จะหยุดตรงนั้นเลย ปัญหามันอยู่ตรงตรงสโตกนะครับผมสโตกง่ายๆคือสโตกใบตีนี่แหละครับ ให้เราตั้งใบตีถอยขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมใช้เข็มยาวนะถ้าใช้ หนึ่งจุดห้า ก็จะตั้งประมาณนี้นะครับผม ความห่างของใบตีให้มันเท่ากับความยาวของเข็มที่โผล่ออกมาจากปลายเข็มนะครับ เวลาชักมันจะชักขึ้นสุด เห็นไหม มันจะชักขึ้นสุดพอดี ถ้าเราปล่อยเข็มยาวออกมาอีกนิดนึง เข็มยาวออกมาอีกนิดนึงนะครับ อ่ะทีนี้ ปลายเข็มมันก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วครับผมนี่ยังนี่ยังไม่ เข็มเข็มยังไม่ ยังไม่ทำทำงานนะผมเข็มจะโผล่มาเยอะมากเลย นี้สำหรับมืออาชีพที่เขาใช้ชำนาญแล้ว แล้วเขา รีดสีแบบ ปลายเข็มสะกิดเอาครับผม เนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้ทีนี้เข็มมันชักขึ้นมาทีนี้มันชักขึ้นมาไม่พ้นหัวเข็มนะครับ ให้เราปรับ น็อตที่ใบตีขึ้นมาอีกนะครับถอยขึ้นมาอีกถอยจนกว่าปลายเข็มมันจะมุดเข้าไปใน ปลอกเข็มนะครับ ถอยมาเรื่อยเลย อ่า โอเค นี่กดดู ถ้าใบตีห่างอย่างนี้นะครับมันต้องใช้ไฟสูงๆหน่อยนะ ถ้าเกิดว่า มีปัญหาตรงที่ปรับแล้วเครื่องไม่ติดก็คือว่าไฟมันไม่ถึงนะครับผม เราต้องเร่งไฟขึ้นมาอีกนะครับ แต่ทีนี้เวลาสักไปอ่ะ เข็มก็จะไม่เกี่ยวเนื้อแล้วทีนี้เพราะว่า เข็มมันชักขึ้นสูงขึ้นแล้วนะครับ อ่ามาดู เครื่องมันจะเบา แต่ถ้า แต่ถ้าใบตีมันถี่เครื่องมันก็จะแรงขึ้นนะครับผม นี่ไฟไฟเท่าเดิมนะครับผม หกจุดสาม นะคอยดูนะ ถ้าเราปรับใบตีเข้ามาถี่หน่อย เครื่องก็จะแรงขึ้นกว่าเดิม อ่า แต่ว่าสโตรกมันจะสั้นลงนะครับ ครับผม วันนี้ก็เราก็มา จบการรีวิวเครื่องสักคอยเป็นแค่นี้นะครับผม วิธีใส่เข็ม วิธีปรับใบตี วิธีตั้งสโตรกนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับผม ติดต่อสอบถามเพจเราได้ เครื่องสักลายราคาโคตรถูกครับผม ถามได้นะแอดมินใจดีมากครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกัน เยอะมากมายเลยครับผม ผมขอบคุณครับ